สองเนี่ย
ต้องถามคุณที่ช่วงว่า เราเห็นบ่ บ่แม่น
ไง
บ่เลี้ยงไอ้นั่นน่ะล่ะ ไปวัดไสแล้วน่ะ
เวียนใหญ่
ฮะ
วงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่ไปไกลเด้อ ใจเย็น จากยังเขาบ่เลี้ยงหนึ่งก็ไปก็ดึงล่ะ
ขึ้นตัวนี้ไปนี่
หมู่บ้านที่เขาขาคักเดี๋ยวไปแล้วนี่
โอ้ยคือ
โอ้ยกินน้ำพันบ่
เออ เรากินหลัง
ไม่ได้ครับ
พูดกินขากันที่บ้านสูงมากไป
โอ้ยเห็นเงียบๆคือมันอืดหรอวะพ่อใหญ่
เราขยับตัวดึงเรามาตัวยางแล้ว เชื่อกัน
บ่กล้า
คนเรียนมา คนเรียนอยู่ทางวัด
ผู้ใดเรียน
เพิ่นละหมดเหรอย่างไปน่ะย่าง
บ่เลี้ยงไผ
หมด
แม่นี่เดีย
เราตูด
โอ้ยเราไปได้อยู่คือเก่าล่ะเรียนนั่นน่ะนั่น
แล้วเราออกมาเราก็เบิดตัวยางเลย
เจ้าตัวหมดตัวอย่าง
บ่เบิดเราบ่เบิดเราออกขยับตัวนี้มาก็เบิดแต่นี่แหละคือดักอยู่
แม่นบ่
เขากินเลยเนาะเอ้า
บ่เขา
กัดบ่
เออแล้วก็เบิด
ครับ
นางนี่เรียนมาข้างวัดกระโดด แล้วได้มันนี่เราก็เบิด
เมิดจะได้
ไม่ใส่
แม่ เรียนมาไสก่อน
ข้างวัด
<laughs> หยอเบิ่งหมาดอกนั่น ยิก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  อันนั้นคือวางหมากมันบ่น่ะ
เอ้ายอมแล้ว
ยอมซ้ำ เอาให้แก้เด้อ
ตาแรกเราอ้อยซื้อเราอ้อยซื้อตาแรก
เอ้ตาแรกว่ะ เอาไทยได้ป่ะเนี่ย
เห็นมึงว่านี่บ่แล้วน้ำเอาน้ำเอาอยู่
แม่นอยู่บ่ได้เกิดแล้วพี่แย้ม
บ่ได้เกิดเลย
ถือบ่ได้ขาครับ
กิน ไป
เปลี่ยนมุมกว้างได้ไหม
กิน กินแล้ว
หลายมาไวแท้ตัวนี้แม่
เอาขอยางกัน
ตัวเดินบ่ออกเลยบ่ ปกติตัวเดินมาฮอดพี่แล้วเด้
เฮ้ยหมากเก้าหมู่บ้าน
เขากิน
เขากินแล้ว
กินบอกเพิ่นแน่นั่น
เขาไปโดนแล้ว
เอาเลยบ่
เขาไปโดนแล้วเขาไปโดนแล้ว เขาไปเฮ็ดหยัง
เข้าไปเลยกินตัวพี่
ตามใจแฟนเพลงเนี่ยเสียขบวนอยู่ที่เนาะ งานนี้บ่เขามาแล้ว
มันสิเปิดกินสองนี่นั่นน่ะ
แม่น
เขากินหนึ่งมันกินสองนี่พ่อใหญ่
แม่น
เฮ้ยอ่านดีจังวะ
เอาพูดไว้เลยเนาะเก่งอยู่แล้ว
แต่มีสองบอกแต่อะไร
เด็กๆไปนิดนึงนะ
เขากินแล้วมันเป็นอย่างนี้
เอาไปซันเลย
เขากินเลยเนาะ อืม อืม
ไปแล้ว ซุ่มเงียบแล้ว
โอ้ ติดตามเราจน
อ๋อสิเรียนฮอตนี่แกมากันนี่เลย
เราจะเฮ็ดอยู่บ่ ทำสาม
หัวคางก็ยังรถสีนี่เลย
เออกินไว้เหรอเดียว จอกแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
ออกไปก่อนก่อนที่จะสาม
ต้องกินต้องจับเบียร์จับหมากไปเอามาแกะกินนี่เดียว
ฮะ
บัดนี้เสียแท้ๆละ ท่านรู้ตัวท่าน
รถสีเหรอ
เรากินพี่ยัง มันมีสามแล้ว
อืม
จังว่าอยู่นี่แหละข่อย
อย่าว่า
อ่า คิดอยู่นี่
พ่อใหญ่ส่งให้เพิ่นกินก้อนตาหมากหนึง
ดันไปเรื่อยๆนี้
พี่แล้วข่อยพูดแล้ว
เขาพูดเออลองมึง
เขาฮอตนี่เด้
เออไปแม่ไปแม่
แต่เราไปย่างก่อน อ่า
ดันไปก่อนมานี่ก่อนนี่
มึงสิตันมา
นี่บ่
เออดันขึ้นไปก่อน แต่เฮายางก่อนเฮามีตัวยางเฮาเบิดก่อน
อย่าบ่ดิ
ขึ้นมานี่ลากขึ้นไปน่ะ เพิ่นสิแย่ใส่แย่เฮากินตัวนี้ก่อนแล้วเนาะ
เออเอาพ่อใหญ่เอา
แล้วเอาออกมาแล้วเขามุมบัดนี้
เบิดเด้นี่
บ่เบิดเฮายามมื้อนี้ยามบ่นั่นน่ะเบิด ถ้าตัวยางตัวพุ่นก่อนน่ะเบิดเออ
เขาคือบ่ต่อกัน
ต่อจังไดก็ได้ดอก มากต่อมากเล็กน้อยเขาเล่นกัน
ดีหมักตัวหมากนิดหน่อยเขาเรียนกันบ่นะ เอา จักไปสิเบิดว่ะเบิ่งช่วงแล้ว ก็ขึ้นหมากนั้นบ่ได้คือกันคำอยู่นั่นแม่นบ่
เออเรามานี่
มาหันเราหมดเด้น่ะ
เมื่อใดเขากินสองทีแล้ว
ฮะ
เฮาก็อูด
มันออกมันเป็นหมากคือเก่าเลยพ่อใหญ่น่ะขึ้นมาหันเฮาก็อุดแล้วสิขึ้นไปป้องไหนเราหมดแล้วเด้น่ะ
สลับดอกกันเด้เห็นบ่ ป้าบ
เฮาก็กินแต่พวกเก่าเดียวนะ
กินอีกนั่น กินอีก
ป้าบ
กินอีกคือเก่าเฮา
เนี่ยสองเห็นบ่
เฮากินแตะพุ่นเฮากินแตะ
กินเจ้าก็กินอีกเดียวนึงไปพุ่น
ป้าบ
พุ่นอีกกินแตะพุ่นอีก
กินอีก
ป้าบ
สี่เท่าไปเขาฮอด
ไปทันบ่นี่บ่ทันอีกโอ้ย
ไป
ทันวะ
ไอ้เก่งยังโมโหเลยเขา ย่างกินมั่วซั่วไปเลย
บ่ทันเขาเล่าเลยเห็นบ่
หามไปแม่
ข้ามบ่ได้แล้วนี่ข้ามเลย
หามไปเลยแม่ทาตรงแม่ หามมาเกี้ยวแม่
ข้ามไหมเนี่ย
เฮ้ย สูตรไหนวะ
โอ้ยนี่ก็ได้
ไหว
ปุ๋ยตากระต่ายพี่วะ
นั่นเห็นบ่เรายึดตายสมาทานแล้ว
โดดไปทั่วเลย โดดข้ามตาเลยวะ
ย่างไป
ครับ
ปุ๋ยตากระต่ายด้วย
ผมไหววะไม่ใช่แหลมอ่ะ
นั่นเห็นบ่ ไปใส่บัดนี้
มานี่ไป
ยาวหลายได้
กักไว้บัดนี้
ฆ่าแม่
ฮะ
ฆ่าแม่
ไปกักไว้ก่อน
ข้ามข้ามข้าม
ขามบ่ได้
ข้ามสิ
เข้ามานี่
ข้ามนี่บ่
บ่นี่แม่มานี่มันเก่านี่นี่เราก็ย่างฮอดไปตัวบัดนี้ เขาสิย่างใส่วะเราย่างฮอดไป
ถอยฮอดบ่นี่มันย่างใส่เสือ
เออโอ้บอกให้ข้ามเออโอ้ยอยากไปบ่ายย่างดีจันเสือเอ้ย
บ่คิดว่าสิถอยฮอดดี
อันนี้หมากนี่เล่นที่ไหนนะ
ไปเรียนข้างวัดใหม่แก
หมดวันนี้
เบิด
เฮ็ดให้เบิ่งในเสือ
ครับตอนนี้กักเฮาเราลงนี่พอดีนี่ เราแย่ไปพุ่นอีก
ตั้งไหม
ว่าโอ้จมว่ะ
เสมอเสมอ
เสมอมานี่ขอเห็นดู โอ้ไปตกไปกินเลยเอ้ยขาดไปจัก โอ้โหเลย เขาคือมาก่อนบาด แย่กินเลยบางนั้นน่ะ แย่กินก่อนน่ะบางนั้นเรากินบางใด แย่กินเบิ่ง บางเดียวอะ เรากินทางไหน โอ้ยบ่ได้เด้เนาะบางนี้เราต่ออีกก็บ่ย่าง
ต่อขึ้นนี่
น่าจะวันเบิดว่ะ
เดี๋ยวแล้วน้องกูไปเอามาของสองหัวสุดท้าย หยังครับ
คือบ่บัด คือหมาเก้านี่หว่าอันใหญ่
เตาเตาดอก เขากินก่อน เขากินก่อน
มันสิตันวะ
บ่ตันเขากิน ผมมากักไว้
โอ้แพ้
เป็นยังบ่
โอ้ย
บ่เป็นหยังดอกจอกต่อเราเขากิน
เป็นแผนเลยเฮ็ดหยัง
เขาทางแล้วว่าแม่นบอกไม่เชื่อ ตัวไป
เข้าฮอตกูแทรกกิน
ครับ ครับผม ครับครับครับ กินสอง
โอ้ออกไปนี่กินสามพันเลย
เขาฮอตยังมาเขาเลยเนาะ
มาด้านนี้เขาแจ็คมากดอก ยาเขากินซองเด้อ เสียสองขึ้นไตเลยเด้อ
บ่เสร็จนะ
เสียตัวเป็นเดินส่งอ่ะ
เขาฮอตอีกไปไหน
ขับรถแล้วไก่ปัน
มันกล้าจับกินอยู่บ่
บ้าครับกินกูทำไมล่ะ
<laughs>
เขาไปกระแลม เขาตาหุ่น เขาตาหุ่น เปล่าบ่เขาสองตัวดีกว่ามั้งพะเนี่ย โอ้ยบ่ได้เข้า
เขากินสองนี่แล้ว
เราส่ง
ตรงมานี่เขากินสามคนแล้ว
เออ
เอากัน
แม่นเอาไป
เอาเขาดีก็ไม่ได้เขา
เห็นฮอตตัวเนาะเห็นหน้าฮอตแล้วตัว
แม่นี่ดี
เจ้าอยากกินบ่
เมียนอยู่แล้ว
โอ้ยกับตัวเดียวลบไปได้ปะ
ลบอยู่ไรกินบ่เนี่ยพ่อใหญ่ ไรกินหลวดแล้วเดินส่งมาได้เขากินสอง จับกินหลวด
จับตากนี่
เออ
จับดากอีก
จับกินหลวดเราเบิดป้องไปหรอข่อยน้ำเราข่อยว่าเด้
จับดาก
หรือเจ้าสิว่าจังไดพ่อใหญ่
เขาปล่อยให้กินแล้วขาดิเขา
เราจิกาจังไดเจ้าก็กินตัวหมากเนี่ย เราจิกาจำหน้าหมากเจ้าอยู่บ่
จับกิน
นี่เด้เราสูบมานี่
จับกินตัวพี่ไหม
แล้วก็ปล่อยให้กินเลย
เขาบอกเขาฮอตตัวสองฟังคุณไหม
เนาะบางนี่เขาได้ตัวนี้ เราเหลือสองหมากกันด้วย
รอมึงกันนะ
เอา
ลองมึงนะ
เอาใจเพ่งๆเลย
อยู่บ่ขึ้นมามือนี้แม่ใจซ้อแม่พยินแหลมแม่มือนี้แม่ ฮะยาเสือ เราถือหักลำสองเที่ยวเหรอ
น่าเห็นบ่
ใจเราซ้อว่ะเออ
ไปกับฮอต
ไป
ไปของวัด ทำได้สองตัวก็ชนะตัวเนี่ย ไป
เอากิน เอากินเลย
กินรถ
กิน
อ่า
เป็นได้ไหนโหทางบ่ตาเนี่ย
จับกินอีกบ่ได้เลยตายเถอะมัน
เข้ามุมเข้ามุม
ตายแล้วบาด
หมดแล้วครับ
บ่มือนะ
แล้วพี่มัน
นี่
อย่ากำ เอา แม่นให้เพิ่นขาเฮาเขาเฮาได้
สุดดี ฮะ
ว่าจะให้ตัวนี้กิน ว่าจะเฮาเดินข้ามได้ไปไงขนาดเด้อ เจ้าไปอยู่ฝั่งนั้นรวดฮอดเจ้าไปอยู่ฝั่งนั้นรวด ไปอยู่ฝั่งนั้นเลย เดี๋ยวจะสิยอมเนี่ยประจัน
อืมแม่นอยู่
อีหลี
แอบอะไรวะ
อย่าบ่ได้ กันบ่จับถึงอาคากันบ่ยีแหลมมาถึงอาคา อยู่ฝั่งนี้อย่างเดียว อยู่ฝั่งเนี่ย
อืม
ให้เราขารวดน่ะ
โอ้ยบาดนี้นิ่ง
นิ่งจิ๊บ ไม่ยังว่าได้หรอก
ไปฟังผู้ดีบอกว่านี่
เอาเนี่ยเรายืนยังขารวดน่ะ นั่น อยู่ฝั่งนั้นละ
<laughs> ยามาตาหนึ่ง
เดินได้ไหมครับ
เนี่ยเดินไปเรื่อยๆเอา <laughs> เอาจวงไม่ไล่มันละ
มาฟังนี้
มาฝั่งนี้ เนี่ย
กินไม่ยังเอา
เจ้ากินฮอดเนี่ยเนาะ
กินแล้ว
เนี่ย ที่วันนี้อย่างตานี่บอกมันว่า
แม่น
เอาแบบนี้คุณไหวหรอวะ <laughs> ยังอยู่ตานี่อยู่วะเนี่ย
พุดพุด พุดอะไรครับ พุดอะไรยางไหน จะไปอุดไหนตามอยู่ไหนเขาไม่ต้องยางดอกเขาต้องยาง
บ่มีไหนยังหลังนี่อยู่
ยางที่เจ้าจับกินพี่มาล่ะเออ
แม่นอยู่อ่ะ
แม่นตัว ขยับในตาพี่เลยเนี่ย
แม่นอยู่อ่ะ
อ้าว
เออนี่เอา
อย่าที่ล่ะ
เฮ้ยเอานี่จะ
อย่าที่ล่ะกันพวก
บ่เป็นหยังเอามาบ่เป็นหยัง
แม่นบ่
เออ
อาจารย์โค้งขึ้นไปมีที่บ่
เออมาตานี่เนี่ยเอานี่
ไปเล่นไปเล่น
เจ้า
เออ
อ่านซะทางไหนเอา
เอาเราจับกินเอากินตัวนี้ดิ
อ้าว อาจารย์เสียเนี่ย ไม่ใช่แหลมจะวางไหนขอมาแล้วตัว เกมบักโดนอ่ะแก
คิดที่ให้เขากินนี่เขากินสองเขาได้ของเหรอโอ้ย
เออความคิดนะโอ้อันนี้แพ้ได้เนี่ยเนาะ ถามมาได้เนี่ย
ตั้งไหมตั้งไหม
โอ
เขาก็ยางไปยางมาตัวฮอตเข้าตรง
เสมอเสมอเสมอ
้ยอย่างวะ
โอ้ย
มันน่ะบอกแล้วไปอุดเลยเนาะ
เอา เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
เอ้าบ่ให้มาแล้วบัดทีนี้
ทางนั้นเหลี่ยมตาไป
ว้าวบ่ให้มาแล้ว
ทางนั้นเหลี่ยมตามา ไปเห็นหมากเขียวหมากแดงซ้ำกันตลอด
บ่จื้ออีกแล้ว
ดูสีอยู่นะ หมาคือเก่าอ่ะ
ตัวบทเป็นยังไง
กระทะตกใส่ตีนนึงนะ
พูดได้ก่อน
โทษ
อะไรตกใจนะ
กระทะ
เป็นได้ก็ตก ห่อนรุดมือบ่
ที่มาย่างบัด
ฟังดอกแรกก็ไม่เท่าไหร่ฟังดอกสองเต็มตีนเลยกู
กระทะตกในตีน
กูยังว่าเอ้าทำไมวันลาวะวันนี้ปกติก็ต้องวันศุกร์ก็หยุดแล้ว
เป็นยังเหรอ นี่ย
วันที่ตก
เป็นไงถึงยิ่งสองไงเจ้า เป็นไง
ขึ้นมาก่อน
นี่เจ้าขึ้นไปหันมันเงี้ย
ที่ขึ้นมาแม่
เลย
เอาสี่ยิงสองอยู่นี่ไหม
ถ้ามีเขาก็ยิงคือกันนี่
สองครั้งเจ้าได้เหรอไม่ไงปล่อยรถย่ำ ไปกินฟรีอีกทีนึงอ่ะเออ
อ่า
ว้า
อย่างที่เขาตั้งทาง
เจ้าอยู่ว่างเลยมาเนี่ยไม่ไงยอมเลยมาเนี่ย
เขากินเฮา
กินเลยนี่
กินฟรี ขำอะไรก็
ระดับอาจารย์ขั้นเล่นกันนะเนาะตึงเปี้ยเลยอะ
โอ้เยอะเลย
ไปกินพี่
ฮะ
ไปกินพี่
กินตัวไหนวะ
ตัวไหน
นี่นะ
หาฮอตบดีบ่เฮา
อย่าเห็นนะไม่สิเบิดเราขึ้นไปเบิ้ง
นี่เครียดกันจะไปเรียมสองมือเจ้าไม่ได้เกิดเลยเลยมันเนี่ย ปล่อยไปกินเนื้อมันบ่
ปล่อยไปตาแรก ลายมือ ฮะ เข้ากิน
เรื่องของเจ้าแล้วเจ้าอยากกิน
นี่ปวดยางเลย
กินถังกินไปแล้ว
ไม่รู้
โอ้ขังเหรอ
ล้างอีกแล้ว
เอาเกียร์ไม่จะตามเลย การเสียอยากร่องบ่
คุณบ่ขึ้นเลยวะ
ฮะ
บ่อยากรู้ว่ายางมากอกันยังอยู่นี่นะ นั่นไอ้เรือ นั่น
เปลี่ยนหมากไหมในที่เหรอ
เออเฮ็ดจังซี่นี่แหม มีด้านขึ้นไปกองกันอยู่หั่น
โอ้ยหมากเพลิน เฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังอ่ะไม้ปุ่มอ่ะ
กูไม่พอใจ
ไม่พอใจดิหมดเยอะแล้วไง
ว่ากูขึ้นไปกินพี่วะไหนเขากินพี่บอกว่า
ไอ้นี่พอดีบ่เฮา
ดี
เออ
แต่เบิ่งเด้อคนสิถือกูล็อกกินสองอ่ะ
เดี๋ยวเตรียมมือเดี๋ยวไปซื้อเม็ดไม้ เม็ด เดี๋ยวผมไปซื้อมา
สองสอง
ขึ้นไป แย่นู่นแย่นู่นแย่นู่น แล้วแย่นะบ่ได้เด้อกินฟรีได้บ่
เฮากันยามอันนี้เขามุม
บอกแล้วขึ้นมากินสองซื่อไหม
ได้อย่างอันนี้ นี่มันเนี่ยมันบอกเขานี่
ให้กินความมุมเนี่ย
อุ้ยให้กินได้หนัง
กินสาม กินสองเท่าอ่ะโอ้
นั่นเราพี่ยิงสองตกปีแล้ว
คนนี้ล่ะ พูดไปที่ล่ะ
มาเอาเลยป่ะน่ะ
โอ้ยเอาดู
รุด เอ้า
พูดไปเอง
เสียฟรีบ่เนาะ
พี่เสีย
เขียนให้กันอีกแล้ว เสียมีอีกแล้ว
คนเท่าอยากสิกินสามบ่เด้อ
บ่ได้เนาะไปไหน บ่มาตามแผนข่อยมันเจ้าก็ได้
เด็กๆเพิ่นได้กินแล้วนั่น
น่าเห็นบ่กิน
บ่ให้กินแล้วกิน
กินไปก่อนเออใจเย็น
อันนี้ไอ้สองคือเก่าบ่ได้แล้วเดี๋ยวเนาะกินฟรีเฮาได้บัดนี้
ไป
เออ
พี่เขา
ขึ้นมางนั้นไปกันเขาขึ้นมางนั้นไปอุดขันเพิ่นขึ้นป้องนั่นน่ะ
เรายังไม่ไป
เออ
กลับแล้ว
อ่านไปดีๆ
เรากลับแล้ว
นะผู้เพิ่นจะหลอกให้กูจะไปกินสองกูนะ เอ้ยผู้เพิ่นน่ะ
เรากลับไปแล้วดิ
ให้กินสามซะเป็นหยังล่ะ
มาเนี่ยน่า
เอาละ นั่นน่ะเขาทางไปนั่น
ขึ้นมาไหมล่ะ
เอาไปสอง
ขึ้นมาไว้ทาวุธไหม
สองสอง
เฮาตองนี่ไปไหนเพิ่นกินได้ไส
ฮะ
เพิ่นสิกินไปทางไหน
กูจะกินไปหยังนะพี่อูกินมาทั้งพี่นะอุดกันตายอยู่หั่นล่ะ
แล้วเขาก็แย่สองดีแม่นบ่เอาจะกินทางไหนเอาจะกินทางนี้แม่นบ่
ถึงสามเลย
เราจะกินมาอยู่บ่แล้วบ่กินเด้เนาะ เรากิน
ต้องกินมาพี่ตัว
โอ้ยเอาแย่ไปก็โต
บ่แม่นหมากแดงมาเด้อน่ะ
ต่อทีม เขากินพี่เขากินสองเลยเฮาน่ะ
ไปอุดไว้
เขากินสอง
โอ้เขาแม่นเลยกูลืมเบิ่งไว้ทางนี้
เขาหอดเลยเนาะมาพี่
เออไปอุดไว้นั่นเพิ่นเขากินนั่นเอ้ยจำนักกันแล้ว
มานี่
โอ้กูใจหายเบิดนี่ว่าสิยิงสามกู
นี่ไม่ได้เจ้ามากินมันนี่เขากินถึงเจ้ายี่ปานนี้
เป็นหยังสิบ่ได้สามมึงยาตัวนี้ก็ถามแล้ว
ทางนี้ก็สามบ่
แง่บ่แง่ดิ
เจ้ามากินพี่เด้อ
กินทางไหนก็สามเบิดทุกที
เอ้าเจ้าคือบ่เอาขนาด
เขาบ่เห็นเนี่ย ยางแล้วถอยหลังมาได้แล้ว
ทำไมได้บ่
ไม่ยางบ่เฮียงเลย
มีเสียแล้วก็มั่นใจมากแล้วแล้วว่า ให้เราบายเพิ่นกันน่ะ เอาพี่อ้ำ
คิดแน่คิดเบิ่งเขาเนี่ย
เออ
จะคิดเรื่องหมากเลี้ยงอยู่ทำนี่เนาะยังคิดอยู่
ขนาดนี้ตัวยาง
เขาอ่านขาดเขาอ่านฟังเฮาอยู่ดิ
แล้วบ่อ่านหมากแล้วเนี่ย
อ่านฟังพี่ดิ
เขาไปกินมันอุด อุดแล้วกูสิย่างใส่มึงไปย่าง พี่กินโต๊ะนี่ได้สาม
ด้วย
กูยังว่าเก่งมันคือบ่เห็นว่ะ
ข่อยเห็นข่อยนึกว่าได้คิดแบบว่าเสีย
มันแง่ทั้งพี่ก็ได้แง่ทั้งพี่ก็ได้ไง
หันกินไปตัวหันเราแง่ทางไหนเอา
ไหนก็นี่เด็ กินไม่ทั้งผีเนี่ย
อ๋อเออ
ไม่กินทั้งเผือก
แม่ได้ดีป่ะ
แต่กูก็ยังว่าปักเสือคือบ่เห็นสามตา
โอ้หันกินไปทางมาทางนี้ก็ถือสามหนีคือเขา
เออ
โอ้อ่านมาท่านเว้ย อ่านได้ทางเดียวว่างั้นบ่ได้อ่าน
เราตาหนาที่ย่างใดล่ะ
ทำหลอน
ออกไปนี่ถือออกไปนี่พุ่น
ออกไปหันต่ออาจารย์ต่อ เออเอาละ บาทเนี่ย
ที่เงี้ยสองมึงเร็วมันบ่ได้
เนี่ยบ้าได้ จำนี้เราก็เหมือนตั้งสูงคือกัน แม่นบอกว่าไง มันใจปะเนี่ยมาเนี่ย
มันได้ไหมล่ะ
เพิ่ง มึงเล่าดิ
เขาเข้าฮอตแล้วตานี่นะ
เราอ่านอยู่เห็นบ่
บ่อ่านหนังบ่ขาดแล้วตานี่นะ
เออบ่แม่นเพิ่นสิ ล่มมาสิอาจารย์
บ่ บ่มีลมบ่ได้แล้วบางนี่ลมบ่ได้แล้ว
เขากินเลยบ่เฮา กินเลยเนี่ยเนาะ
กินแล้ว มีแต่เราให้กินของมุมตัว
คือหู ไปกินนี่ เอามุม
ไปจ้างคือเอา
บ่
เอาแล้วเป็นยากครับ บ่ต้องเขากินดอกว่าไงข่อยว่ามันสิไปต่อด่ากันเพิ่น เจ้าเขามาเอ
ไปพี่เข้าพี่แล้วเนาะ
อ
ไปต่อดักมาเลย
นั่นเป็นยากแล้ว เอามุมดีๆ
กินของมุม
เจ้ากินถึงตั้งนั้นถึงสองเลยเออ
เราบ่ต้องย่างแล้วเราเบิดแล้ว
บ่ถือสามก็ตันคือเขา ทั้งคิดโดนบาทเนี่ยไม่ใช่แหลม มาเสียเปรียบแล้ว
ที่เฮ็ดหยังแล้ว
เห็นยังกันลังจะไปจ้างรถเด้อ เมื่อว่างไปหรอ
บ่มีหยัง
เอาเมื่อหรอ
เราสิต่อหันบ่ต่อเขาฮอต
ถ้าสิตัวท่าเลย เจ้าก็เมื่อตายางเจ้าได้แต่จ้างหรอพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่เจ้าก็บ่มีตายางเจ้าจ้างอย่างเดียว
อืมแม่นแล้วเราแถมเราต่อเขาฮอตรถ
เออ นั่นเนี่ยต่อยังไงต่อบ่ได้แล้ว กิน ยิงสองยิงสอง
อย่าอย่า อย่า
ยิงสอง
อย่า
ยิงสอง
อย่าจับ
ยิงเลยพ่อใหญ่เปิดส่งมา ส่งมาแล้วกินทางไหน
โอ้แต่ทีมาจับกินเนาะ
กินสองแม่กินสองแม่
มันก็จับกลาง ก็มากินมาสักพี่
ทางไหนก็กินรถ แล้วเขาบ่ได้น่ะ
ขาฮอตได้นะ
ขาเลย
ขาเลย 3-1
โอ้3-1เรียบร้อย
อืม
อืม
เป็นไรแล้ว
มันเป็นที่ไหน ไหนเราจะไหนตานี้เราเศร้าเลยก่อน เดี๋ยว